แง่ <laughs> นั่นไงว่าแล้วอยู่นู่น <laughs>
มันเหมือนเดิม
ยู
พี่บอส
ฮะ
ผมโอยนะสวัสดีครับ
อ๋อดีครับ
พี่บอสวานเข้าไปดูตัวผมหน่อยดิเห็นแต่มันถามว่ามึงเข้าไปดูตัวมึงยังผมกลัวอะไรสักอย่างเลยแหละ
กลัวอะไรอะ
ตอนนี้ผมอยู่หอ ไม่รู้ไม่แน่กลัวจะโดนแบนหรือปืนหายนี่แหละ
ว่างงาน
เนี่ยแหลก เปล่าคนละร้าน เขาอยู่เชียงใหม่
ถ้าเล่นร้านเดียวกันผมตบแล้วนี่โคตร ตบเอ๊ะ
เฮ้ยเหลือสิบเองนะเว้ยเนี่ย ตายเลยเนี่ยเหลือสิบตั้งนานแล้วเนี่ย ลูกกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย เออตายแล้ว โอ้ย แม่งเล็งทีเดียวแบบโดนเลยอะไม่มีพลาดอะทั้งกระโดดยิงทั้งอะไรนะ
เป็นไงล่ะพอพอไปเจอทีมอ่ะ ต่างกันลิบลับ ประสบการณ์ถ้าถ้าประสบการณ์ทีมมีอะประสบซิงเกิลยิ่งเก่งขึ้น
ไม่ตายนะ ดูดิ แม่งหันฟุบฟุบฟุบเลยอะ โอ้ยหงายสองเลย ดับอนาถ ดับอนาถ เอาเฉพาะที่ผมยิงได้นะ <laughs> ตัดต่อซิ เอาให้โดนยิงสองสามตัว
ใต้เบียงใต้เบียง
โดย นัดเดียวอ่ะเหี้ยไม่เคยยิงพลาดเลยนะเว้ย เวอร์อ่ะยิงแบบเวอร์อ่ะ
ยิงให้ถึงโอ้จบแล้ว
ไม่ได้แอมหรอก
ใต้เบียงยาวยาวอยู่ยาวมาละ ใต้เบียง
ดู ไอ้เหี้ยมันยิงนัดแรกก็โดนแล้วเกือบตายแล้ว
ขนาดบอกใต้เบียงยังพลาดเลยเก้า หลุมอะหลุม
อยากเล่นด้วยอะ
ทีนี้
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่มีเสียงเลย <laughs>
เกียนเกียน
ป๋าบ้าเลยป๋า
ข้างหลังข้างหลัง กลางอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้า ยิงมันให้ อ่ะไปเคลียร์เลย
เฮ้ย จะบ้าตาย
เกิดเงินเกิดเงินกล่องหมู
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
โอ
ลุงยังไม่หม้ด
ยจะวิ่งเอาเขาโดนยิง ห้านัดเก้าลง
ล้มหมดอะ
ที่เดิมแหละมาแล้วใต้เตียงนะมาแล้ว
ไม่ตายอะ
ดูดิ ลมอ่ะ
โดนไม่ตาย
บอกนี่ลองกับบอสไว้นะ มันบอกกับบอสดิ สิบตัวก็สิบห้าตัว